สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องบอนสีที่เรา เอฟ มากันนะคะ วันนี้น่าจะมาประมาณสองต้นนะคะ มาดูกันค่ะว่ากล่องนี้เป็นต้นอะไรนะคะ แม่ค้าแพ็คมาดีมากนะคะ แน่นหนามากนะคะ เลยใช้มือเดียวไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพญาขอมนะคะ พญาขอม baby baby นะคะ ต้นต้นนี้เนาะ baby baby นะคะ ตะมูตะมินะคะ แล้วอีกอันนึงนะคะ เราสั่งมาสองต้น เพราะว่ามันจะได้คุ้มค่าส่งนิดนึงนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มาไม่รู้จะเอาอะไรนะคะ ในร้านเขาก็ไม่รู้จะเลือกอะไรได้ฮกหลงขาวมานะคะ ซึ่งที่บ้านเราไม่มีนะ เรามีแต่ฮกหลงสีชมพูปกตินะคะ เราก็เลยเอาน้องมาด้วยหนึ่งต้นเพื่อจะได้ให้คุ้มค่าส่งนะคะ ส่วนอันนี้พญาขอม อันนี้ได้ในราคาไม่แรงมากนะคะ ก็เลย เอฟ มาเนาะ ซึ่งตู้ที่บ้านก็เต็มแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เลิก เอฟ นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาโชว์ว่าเรามีต้นอะไรบ้าง แต่เราไม่มี rare item เท่าไหร่นะคะ เลือกที่เราชอบนะคะ เราก็ราคาไม่แรงมากเนาะ เพราะว่าเรายังเลี้ยงไม่เก่งนะคะ เอาตัวแรงๆมาเลี้ยงตายเสียดายตังค์นะคะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากเราไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนแกะไว้นะคะ เพราะว่ามันไม่ถนัดนะคะ อันนี้ก็เลยแกะน้องออกมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นพญาขอมนะคะ เป็นไซส์ baby ตะมูตะมินะคะ อันนี้บางร้านนะคะ ถ้าสมมติว่าบางคนเอามาก็อย่างเราเราไม่ได้เปลี่ยนดินเลยนะคะ เราจะดูว่าร้านที่เขาใส่ดินลงมาเป็นยังไงแน่นไหม แล้วก็ดินลักษณะเป็นยังไงนะคะ ถ้าบางอันบางร้านส่งมาดินเยอะ หรือว่าดินแน่นเกินไปเราถึงจะเปลี่ยนนะคะ อันนี้เราก็จะเอามาไว้ในตู้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าน้องปรับสภาพเป็นยังไง โตไหม ถ้าน้องไม่โตเราถึงจะเอามาเปลี่ยนดินนะคะ อันนี้ก็เป็นพญาขอมนะคะ โตมาเขาก็จะเป็นสีดำๆดุๆนะคะ มีลายๆจุดๆนะคะ อันนี้เป็นไซส์ baby เนอะ น่ารักตะมุตะมิสีเข้มๆนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นฮกลกหงขาวนะคะ ตามที่เราบอกเนาะ เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมานะคะ อีกต้นหนึ่ง เพื่อให้มันส่งค่าส่งคุ้มค่าส่งนะคะ เพราะว่าร้านนี้คิดค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ เหมาเหมาแต่เราก็ไม่รู้จะเอฟอะไรนะคะ ก็เลยเอาฮกหลงขาวมา ซึ่งเราไม่มีฮกหลงขาว ที่บ้านเรามีแต่ฮกหลงสีชมพูนะคะ เราก็เลยได้น้องใหม่มาสองต้นนะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ อาจจะมาแกะให้ดูอีกนะ เพราะว่าอีกร้านหนึ่งเราก็เอฟมาร้านนั้นจะหลายต้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามารวมกันเป็น อี พี สาม นะคะ แกะกล่องบอนสีนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่าอีกร้านหนึ่งจะได้ต้นอะไรนะคะ มาปลูกบอนสีไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การปลูกบอนสีกันนะคะ มาพิมพ์พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกกล่องหนึ่งนะคะ อีกสอง อีกวันสองวันน้องก็จะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมารวมคลิปแล้วก็แกะกล่องให้ดูกันอีกกล่องหนึ่งนะคะ
อ่า อันนี้เราก็จะมาแกะกล่องที่สองนะคะ อันนี้ที่เราแจ้งว่าเราสั่งน้องบอนมานะคะ อันนี้จะเป็นจากอีกร้านหนึ่งนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งทางร้านเขาก็แพ็คมาอย่างดีนะคะ นะ มีต้นน้องเบบีเบบีนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ชื่อว่าเออขุนศรีอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในตับเหมือนนางไหม ขุนแผนอะไรแบบเนี้ย ขุนศรีคชคงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะ ป้ายชื่อน่าจะอยู่ข้างในนะคะ อันนี้คือต้นแรก เดี๋ยวต้องไปดูนะ ว่าชื่ออะไรบ้าง ก็อันนี้ต้นที่สอง จำชื่อไม่ได้อีกเช่นกันนะคะ เนื่องจากเราสั่งมาหลายร้านมากเลยนะคะ เราจะต้องไปดูประวัตินะคะ แต่ว่าบางร้านที่เรา เอฟ มานะคะ เขาก็จะแจ้งชื่อหมายถึงว่าเขียนชื่อมาให้เราด้วยนะ แต่ร้านนี้ไม่มีนะคะ เราก็จะต้องไปหาประวัติการสั่งซื้อของเรานะ นี่อีกต้นนี้เหมือนกัน อันนี้เราเก็บตับที่มันเหมือนพวกนางไหมอะนะคะ กะว่าจะเก็บให้ครบนะ จะเป็นพวกพระนครอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็อะไรอีกชื่ออะไรอีกคล้ายๆกันเนาะ ก็อันนี้ต้นใหญ่นะคะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเรือนหลวงนะ เดี๋ยวเราแกะออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูนะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้างนะจ๊ะ
อันนี้เราแกะน้องเสร็จครบทุกต้นแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ มาถึงก็จะอาจจะมีเฉาบ้างนะคะ หลายท่านนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่ในการเล่นบอนก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็ได้น้องมาถ้าใบไหนอย่างต้นนี้ใบเหลืองนะคะ เหี่ยวลงไปตัดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาน้องแช่น้ำใส่ใส่ถาดอย่างนี้ แล้วเราก็แช่น้องไว้นะคะ หรือว่าใครมีตู้เอาเข้าตู้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะฟื้นคืนชีพกลับมา แล้วก็แตกใบใหม่แตกยอดใหม่เองนะคะ
มาเริ่มด้วยต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะชื่อว่าเรือนหลวงนะ เราเอามาเขียนชื่อแล้วเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะลืมชื่อนะคะ เรือนหลวง อันนี้ยังกัดสีไม่เต็มที่เนาะ น้องจะเป็นแบบใบออกแนวกลมนะคะ สีชมพู ถ้ากัดแล้วข้างในใบน้องจะเป็นสีชมพูแบบนี้เนาะ และต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ อยู่ในตับ คล้ายๆพวกนางไหมเนาะ อันนี้จะเป็นพระยากระเสียดสงครามนะคะ จำชื่อได้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพระนครนะคะ อันนี้เราจะตามตามเก็บนะคะ ตามเก็บพวกที่อยู่ในตระกูลนี้นะคะ ก็จะคล้ายนางไหมพระนครนี้พระนครนะ เพราะว่าที่เราได้มามันไม่ใช่พระนครเนาะ มันจะเป็นนางไหมซะส่วนใหญ่ เพราะว่าพระนครมันจะใบกลมเนาะ แล้วก็ไอ้ตรงสีมันจะไม่มีจุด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 ขาวนะคะ ต่อไปจะเป็นต้นนี้ ต้นนี้จะแพงนิดนึงนะคะ แล้วก็มาก็ตะมุตะมิมากนะคะ ไม่รู้เราจะเลี้ยงรอดหรือเปล่านะคะ ต้นนี้ราคาแรงนิดนึงนะคะ ต้นนี้จะเป็นทรัพย์เจริญนะคะ ดูสิ เล็กมากเลยอ่ะ เพิ่งจะป้ายนิดๆหน่อยๆนะคะ ตัวนี้ถ้าน้องโตน้องก็จะเป็นป้ายเขียว จะว่าคล้ายๆชายชนก็ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ถ้าน้องโตว่าเราจะเลี้ยงรอดหรือเปล่านะคะ ต้นนี้ราคาแรงนะคะ rare item ไม่แรงหรอกลูกค้า แต่ว่าราคาแอบแรง เพราะว่า ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ ทักไปถามแม่ค้าแล้วนะคะ แม่ค้าน่าจะกำลังนึกชื่อเราอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรหรือว่าเขาแถมมาหรือเปล่า ไม่แถมหรอก อันนี้เราซื้อมาในราคา สองร้อยบาทนะคะ ไม่รู้ต้นอะไรจ้ะ จำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เรามาแกะกล่องกันเนาะ อันนี้ก็เก็บเก็บไว้มีชื่อบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้เอาตัวแรงนะคะ เพราะว่าตัวแรงก็ราคาแรงจริงค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนทำตู้นะคะ จาก จากเขาเรียกว่าอะไรกระมังจากถาดอันนี้นะคะ เราไปได้ไอเดียมาจากพี่ๆในกลุ่มนะคะ แล้วก็ลองทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูเนาะ ลองทำแล้วมัน work มากนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนทำนะ ง่ายมากง่ายมากนะคะ เตรียมอุปกรณ์ไว้เลยนะ เขาเรียกว่าอะไรถาดนะคะ หนึ่งใบก้านลูกโป่งสามอัน แล้วก็ถุงหก หกสิบคูณแปดสิบนะคะ เราก็จะได้ตัวนี้นะคะ สำหรับใครที่เลี้ยงบอนแล้วก็มีพื้นที่จำกัดนะคะ อยากมีตู้เล็กๆนะคะ ของเราเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ลูกไม้ เพราะว่าลูกไม้เราเยอะมากนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดมีอะไรติชมแนะนำบอกกันได้นะคะ